นี่เราก็อยู่ที่พันสุข แถวชะอำ อุ้ยมีปอร์เช่ด้วย มาเช้าเช้า9 โมง10 โมง จะได้รถไม่ติด มีเพลงด้วย หลบเพลงก่อน เดี๋ยวอยู่ข้างในดิ อ๋อ ซื้อผัดต้อง ก่อนเข้าชมฟาร์ม ฟาร์มสวยไหม ข้างใน อันนี้เป็น
ที่ลงเข้าข้างในเหรอ
ก็มีหลายอย่างมี ร้าน sweet shop มีอเมซอน สุข มีสวนข้างในด้วย มีพี่หมีด้วย มาต้นไม้เพียบ อันนี้เป็นร้านอาหารนะ สุขรีสอร์ท รถจอดเพียบเลย ตกแต่งสวยเนี่ย ไม่รู้จะเข้าไปข้างในป่ะนะ ถ่ายข้างนอกก่อน รถจอดเพียบ
เฮ้ยตอนนั้นเราอะไรไปกินวะไอ้พวกกระปุกอะ
มันที่เราอยู่
เนี่ย
นี่เราก็ซื้อของเกิน200ครับ ก็ฟรีหนึ่งท่าน เข้าฟาร์มได้นะ เนี่ย ซื้อของฝาก ลูกพี่ <laughs> ลูกพี่หลายคน นะครับ นี่จะเป็น มีเพลงด้วยเดี๋ยวรีบไปก่อน นี่เป็นฟาร์มข้างในก็ สวยงาม ที่ถ่ายรูปเพียบเลยอ่ะ เดี๋ยวดู แกะป่ะ แกะ แกะ แบะแบะแบะ จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋
ตัวเล็กกินไม่ได้ลูกไม่ได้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 ลูก
ไม่ได้ตัวเล็กกินนมลูกเดี๋ยวท้องเขาอืด
ไม่ได้ลูก
นี่เป็น แกะ แกะ
จับเร็วเขาถ่ายรูป
แกะใช่ป่ะ
เอาหนูให้เขาที่ลูกเขารออยู่
มีดาราครับ มีดาราให้ เราไม่ต้องให้เองแล้ว มีดาราให้
เร็วๆจะได้ไปหาให้อาหารมาต่อ เอาหันมาก่อนดี แต่
เรียกเป็นแมว ไปดูม้าต่อ มีกิจกรรมเพียบเลยนะ ดูม้าต่อ ดูม้า ม้าไม่มีคนดูเลย นะ ดีที่เข้ามาเนี่ย ตอนแรกว่าจะไปแล้ว นะ จ๊ะเอ๋ มีเยอะ มีเยอะ มีหลายตัว
บอกแล้วแกก็บอกกับเราแล้วเมื่อเช้าเนี่ย
สถานที่สวย สวยมาก จะอยู่สักพักแหละ เพราะว่าแดดร้อน <laughs> ดูข้างหลังกันหน่อยไป ว่ามีอะไรบ้างนะ ถ่ายที่นี่ถ่ายพรีเวดดิ้งดีมากเลยนะ สวยนะ มียิงธนูด้วย ยิงธนู ยิงธนู 101ดีเลยที่นี่กิจกรรมครอบครัวดีมาก ธนูเห็นไหม สวยไหม เดี๋ยวกลับมาถ่ายภาพนิ่งนะ ไปวิดีโอกัน มีเพลงรวดครับฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลกบเสียงเพลงก่อน <laughs> ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล ครับ นั่นมีห่านปะห่าน นะครับ พันสุข บันนี่คอตเทส นี่มีสะพาน เดินข้ามสะพานมา อันนี้จะเป็นอะไรอ่ะ เป็นม้าอีกปะ นี่ปลาโป่งเนี่ยปลาโป่ง นี่กระต่ายเหรอ กระต่ายอยู่ไหนอะ นี่มาเว้ยมาเว้ย มาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ย <laughs> ไม่มีอะไรให้กินนะเพราะว่า อีกมือหนึ่งถือของฝากมือถือกล้องนะ เดินถ่ายวิวนะ อันนี้อะไรอันนี้ก็โอ้นี่กระต่ายกระต่าย กระต่ายอยู่นี่ นี่ไงนอนพักกันหมดเลย เนี่ยนอนหลบมุมกันหมดเลย นะครับ คนยังไม่เยอะช่วงเช้า นะครับ ช่วงเที่ยงเนี่ยคงจะ หลอมละลายกันได้ <laughs> นี่กระต่ายกระต่าย มีที่ล้างมือด้วย นะครับ นะ อ่ะถ่ายคร่าวๆนะเดี๋ยวใครชอบก็มาดูกันมาเที่ยวแล้วกันนะ